พอกลับบ้านมามันก็จะมีแบบ มึนหัวนิดหน่อยค่ะแบบเป็นไข้ เป็นไข้แบบตัวร้อนเลยแล้วก็ สวัสดีค่ะ RealWaew สะใภ้อเมริกาค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่ Walgreens นะคะ Walgreens ก็คือเป็นเหมือน อ่าร้านขายยานั่นเองนะคะ ข้างในก็จะมีเป็น pharmacy นะคะ วันนี้RealWaewมาเพื่อฉีดวัคซีนนะคะ วัคซีนที่นี่เขามีวัคซีนเป็นวัคซีนฟรีเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามีขั้นตอนแล้วก็อาการของRealWaewจะเป็นยังไงบ้างสำหรับเข็มแรกนะคะ ไปกันเลย หลายคนอาจสงสัยนะคะว่าทำไมแววเพิ่งมาฉีดวัคซีนทั้งๆที่อยู่มานานแล้วนะคะ จริงๆเราสองคนมีเหตุผลส่วนตัวที่จำเป็นทำให้เรา เพิ่งตัดสินใจฉีดวัคซีนตอนนี้นะคะ การฉีดวัคซีนตอนนี้นะคะง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เรา walk in แบบไม่ต้องจองไปร้านที่ร้านขายยาเลยนะคะ เราก็ยื่นพาสปอร์ตเขาก็จะให้แบบสอบถามเกี่ยวกับสุขภาพมา เรากรอกเสร็จก็แค่รอคุณหมอเรียกเท่านั้นค่ะ ที่ Walgreens นะคะ เขาจะแจ้งเราตั้งแต่แรกเลยว่าเขามีวัคซีนตัวไหนให้เราเลือกบ้าง ที่นี่เขาจะมี Johnson and Johnson แล้วก็ Moderna ส่วนตัวแววเลือกเป็น Moderna นะคะ แต่หากเพื่อนๆอยากจะฉีด Pfizer ก็สามารถไป ฉีดที่ร้านขายยาที่อื่นได้เช่นกันค่ะ
Yeah, not too bad. Okay, you're all set.
Alright. So,
So it's recommended to to wait around for like ten, fifteen minutes just to make sure you're not going to have any like immediate allergic reactions or anything.
alright. Alright, good.
Whenever you're feeling good, then you're free to go at any time.
Okay. Good. Thank you so much.
You're welcome.
ตอนนี้นะคะฉีดเข็ม ฉีดไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวนั่งรอประมาณ สิบห้า นาทีดูว่าเรามีอาการหรือว่าแพ้หรืออะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีอาการอะไรก็กลับบ้านได้เลยค่ะ แล้วก็รออีกประมาณ อ่า หนึ่งเดือนนะคะ ถึงจะมาฉีดเข็มที่สองได้เนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะมีอาการหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเนาะ พอกลับบ้านมามันก็จะมีแบบ มึนหัวนิดหน่อยค่ะ แบบ อยากนอนน่าจะนอนพักสักแบบสักพักก็น่าจะดีขึ้นนะคะ มันแบบว่ามึนๆอื่นๆนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้แบบ เป็นไข้หรืออะไรเนาะ แบบแค่เวียนหัวนิดหน่อยอะค่ะ เดี๋ยวไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอาการมันจะเป็นยังไงเนาะ ก่อนไปฉีดวัคซีนเราก็ต้องลองท้องก่อนนะคะ เพราะว่าวัคซีนที่นี่ไม่ต้องจองเราจะไปตอนไหนก็ได้ เอาให้ท้องอิ่มแล้วก็พร้อมไปฉีดวัคซีนอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป อันนี้จะเป็นทาโก้นะคะ ที่นี่ทาโก้ตอนเช้าจะเป็นที่นิยมมากๆเลย ชิ้นหนึ่งก็ประมาณสองเหรียญหกสิบบาทจ้า ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่เราจะต้องไปรับวัคซีนเข็มที่สองแล้วนะคะ นี่เราก็ต้องเอาตัววัคซีน Record Card ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเข็มที่สองเนี่ยเราสองคนจะมีอาการเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเข็มแรกผ่านไปด้วยดีค่ะ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยนะคะ เข็มที่สองเนี่ยก่อนจะครบหนึ่งเดือนนะคะ เขาจะทาง Walgreens เนี่ยทางร้านร้านยาที่เราไปฉีดเนี่ยเขาจะโทรมาเหมือนเตือนเราว่าเออถึงเวลาฉีดวัคซีนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยให้เราไปฉีดวัคซีนได้เลย แล้วก็เราไม่ต้องทำนัดอะไรเลยนะคะ สามารถ walk in เข้าไปได้เลยก็คือเหมือนครั้งแรกเลยค่ะ Garage door close.
Yeah, motorcade.
ตอนนี้ระหว่างทางรถติดนะคะ เพราะว่ามีเป็นงานศพค่ะ ที่เนี่ยงานศพเขาก็จะฝังนะคะ คือคือจะมีเป็นแบบตำรวจนำหน้าขบวน แล้วก็พวกญาติเขาก็จะขับรถตามเป็นขบวนค่ะ ทำให้รถติดนะคะ
So you don't have to stop, but it's um it's respectful.
อืม
So everybody pulls over. And
คือจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องหยุดค่ะ แต่ว่าก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะเคารพให้ความเคารพกันนะคะ ก็เคารพศพอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ก็ต้องหยุดแล้วก็รถก็ติดนะ เนี่ยค่ะจะมีตำรวจเนี่ยเขาเป็นคนนำหน้าขบวนนะคะก็คือรถที่จะร่วมที่ร่วมขบวนงานศพนะคะเขาก็จะเปิดไฟเห็นไหมคะ ก็คือคันที่จะร่วมขบวนเนี่ยเขาจะเปิดไฟหน้าไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเออแบบไปร่วมขบวนงานศพนะคะ ก็แต่ละแต่ละแต่ละศพเขาก็จะจัดที่ต่างกันบางที่ก็ไปโบสถ์บางที่ก็ไปที่เออเขาเรียกอะไรอ่ะป่าช้าไหมคะที่เออที่ฝังที่ฝังศพอะค่ะ เราก็มาถึง Walgreens แล้วนะคะแล้ว Walgreens อันนี้เป็นรถคุณหมอนะ
I forget them.
Oh, laser is working so fast.
เดี๋ยว มาถึงก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ มาแจ้งว่าจะมาฉีดวัคซีนเข็มที่สอง แต่ว่ารอบนี้เขาไม่ขอพาสปอร์ตเราแล้วนะคะ เขาก็ให้เป็นเหมือนกับใบซักประวัติ พวกโรคประจำตัวอะไรของเราเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะคะ แล้วก็ให้เรากรอกเซ็นเหมือนเดิมเลย เพื่อให้แน่ใจว่าเราไม่มีโรคประจำตัวหรือไม่มีอะไรก่อนที่เราจะรับวัคซีนเข็มที่สองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราขอไปกรอกเอกสารก่อนนะคะ Yes คุณหมอเรียกแล้วค่ะ
Hello.
Hello, how are you doing?
Good today. Good, good.
Second time. Second shot, yeah.
Ready for round two, huh?
Huh?
Ready for round two?
Yeah, the round two.
All right. And here's your card back.
Yes.
Was your first one okay?
It's okay. I think just only pain on my arm, just normal, and then weak a little bit, but fine. Not a big deal.
Okay. Okay.
Let's see for this time.
Yeah, hopefully.
<laughs>
For a lot of people, it's been about the same. Some say it's a little bit worse, so hopefully it's okay for you.
mm, yeah.
You can stay right there. I'm gonna move to this other one.
Okay.
Can I help you with, ma'am?
Harless, H A R L E S S.
First name?
Anita.
There it is.
<laughs> Okay.
<laughs> And you're all done.
Thank you so much.
You're welcome.
So second time don't need to wait. Thank you so much.
Yeah, yeah,
Have a good day.
absolutely.
ครั้งนี้ไม่ต้องรอ Second time don't need to wait.
Hmm?
Second time don't need to wait fifteen minutes.
Okay. What's the next day?
เดี๋ยว Today is seventeen.
Seventeen.
เดี๋ยวเราฉีดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอช็อกโกแลตฉีดก่อนแล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านเลย นี่เราสองคนก็ได้รับสองเข็มเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาการหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อนะคะ เราตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านกันก่อนค่ะ สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่กำลังเดินทางมาอเมริกา ตอนนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ การฉีดวัคซีนไม่จำเป็นต้องจองอะไรแล้วค่ะ คุณแค่ walk in ได้ทุกที่เลยตอนนี้ร้านขายยาหรือว่าที่สนามบินก็มีให้ฉีดวัคซีนแบบง่ายๆนะคะ คุณก็ฉีดได้แล้วค่ะ ไม่ยุ่งยากเหมือนตอนแรกแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ ค่ะทุกคนมาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มกว่า เราฉีดไปประมาณสิบชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้อาการเบื้องต้นของเข็มที่สองเนี่ย เอ่อว่าจะมีอาการปวดแขนเร็วกว่าเข็มแรก คือปวดแบบขยับไม่ได้ คือแบบขยับได้แค่นี้ค่ะ มันเจ็บมาก ส่วนอาการอย่างอื่นก็มีแบบครั่นเนื้อครั่นตัวนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับไข้ แต่แบบมันครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะ ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็เข้านอนก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่าตื่นมาจะมาอัปเดตอาการอีกทีนึงนะ Good night ค่ะ Good morning ค่ะ ก็จะมาอัปเดตอาการนะคะ เมื่อคืนก็เป็นไข้ เป็นไข้แบบตัวร้อนเลย แล้วก็แขนตรงฝั่งเนี่ยค่ะ ปวด แขนเนี่ยค่ะ ปวดมาก ปวดแบบ แบบขยับไม่ได้เลย ตัวร้อนแล้วก็แบบขั้นเนื้อขั้นตัวตามตัวเนี่ยคือปวดเมื่อยไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ตอนเช้าแล้วดีขึ้นนิดหน่อย แต่ว่ายังมีอาการมึนๆเวียนหัว แล้วก็ดื่มน้ำไปเยอะ แล้วก็ดื่มยาแก้ปวดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะงีบพักอีกสักหน่อยให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆอีกทีนึงนะพอช่วงเที่ยงอะค่ะ อาการ Waew ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ก็ตื่นอาบน้ำแล้วก็ออกมาซื้อของกินกัน เพราะว่าสามีเนี่ยป่วยค่ะ ป่วยหนักเลย ก็ เลยให้นอนอยู่บ้าน
Um, can I have two ba- avocado bacon burger, please?
Waew ไม่ได้ทำ อาหารค่ะ ช่วงช่วงนี้ตอนนี้เพราะว่าไม่ค่อยไหวเหมือนกัน ก็เลยออก มาซื้อของที่เอ่อ
No drink.
drive thru ค่ะ
Yeah, just the burger two.
นี้ป่วยนะคะ กินข้าวต้ม นี่ แล้วก็ยำ อีคนป่วย นี้ก็เวลาสองทุ่มแล้วนะคะ อาการดีขึ้นนิดหน่อย แต่ว่ายังครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วก็ขมคอค่ะ เหมือนเราเป็นหวัดเป็นไข้อะค่ะ ขมคอขมปาก ปวดเมื่อยตามร่างกายไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะรอดูอีกสัก สองสาม วันนะคะ ว่าอาการมันจะดีขึ้นไหม เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะทุกคน
วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะ หลังจากเราฉีดวัคซีนมาก็อาการปวดหัวเมื่อยตามตัวนะคะ ครั่นเนื้อครั่นตัวอะไรเงี้ยหายหมดแล้วค่ะ ก็คือเป็นหนักอยู่แค่เมื่อวานก็สรุปเลยนะคะ เข็มแรกเราไม่มีอาการแบบครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วก็ปวดแขนฝั่งที่ฉีดวัคซีนนิดหน่อยนะ ไม่ไม่ได้มีอาการอะไรมาก แค่พักผ่อนก็หายแต่เข็มที่สองเนี่ยค่อนข้างหนักนะ คืนแรกเนี่ยเจ็บมาก แล้วก็วันที่สองทั้งวันเลยปวดเมื่อยครั่นเนื้อครั่นตัวแบบเหมือนคนเป็นไข้เลยแบบ แต่ว่าไม่ได้มีอาการอาเจียนนะคะ ส่วนวันที่สามเนี่ยตอนนี้อาการก็หายไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจฉีดวัคซีนนะคะ ก็ลองเลือกดูว่าวัคซีนไหนเราอยากฉีดแล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ การป้องกันที่ดีที่สุด วัคซีนที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันตัวเองนั่นเองค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ RealWaew สะใภ้อเมริกาด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย